บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง ควรทำหรือไม่ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมโรมบทที่เจ็ด ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมโรมบทที่เจ็ด ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำ แต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น เหตุฉะนั้น ถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำ และข้าพเจ้ายอมรับว่า ธรรมบัญญัตินั้นดี ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ใช่ผู้กระทำ แต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ทำ โดยว่าในตัวข้าพเจ้า คือในตัวของข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ โดยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำ ข้าพเจ้ายังทำอยู่ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำ ก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ แต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้กระทำ ในสมัยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กรถถังในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ปลดละวางแล้วได้ถูกนำไปจัดแสดงในสวนสาธารณะใกล้บ้าน มีป้ายเตือนจำนวนมากที่เตือนถึงอันตรายจากการปีนป่ายขึ้นไปบนรถนั้น แต่เพื่อนของฉันสองคนก็ปีนขึ้นไปทันที พวกเราบางคนลังเลอยู่บ้างแต่ในที่สุดเราก็ทำแบบเดียวกัน เด็กชายคนหนึ่งปฏิเสธโดยชี้ไปที่ป้ายที่ติดไว้ อีกคนกระโดดลงมาอย่างรวดเร็วเมื่อมีผู้ใหญ่เข้ามาใกล้ การล่อลวงที่ให้ความสนุกเพลิดเพลินนั้น มีน้ำหนักจูงใจมากกว่าความปรารถนาของเราที่จะปฏิเสธตามกฎข้อห้ามนั้น เราทุกคนมีหัวใจที่ขบถแบบเด็กๆซุ่มซ่อนอยู่ภายใน โดยธรรมชาติแล้วเราไม่ชอบถูกบอกว่าต้องทำหรือห้ามทำอะไร แต่เมื่อเราอ่านพระธรรมยากอบและรู้ว่าอะไรเป็นความดี และไม่ได้กระทำนั่นก็คือความบาป ในพระธรรมโรมอัครทูตเปาโลได้กล่าวว่าด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำ ก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเอง เป็นผู้กระทำและในฐานะผู้เชื่อในพระเยซู เราอาจมีปัญหายุ่งยากในการต่อสู้กับความบาปแต่บ่อยครั้งที่เรามักพึ่งพากำลังของตัวเอง เพียงอย่างเดียวในการทำสิ่งที่ถูกต้องวันหนึ่งเมื่อชีวิตนี้จบสิ้นลงเราจะตายจากแรงกระตุ้นที่เป็นบาปอย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ตาม ก่อนจะถึงเวลานั้นเราสามารถที่จะพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระองค์ได้ ผู้ซึ่งการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ได้ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปแล้ว และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณต่อสู้อย่างหนักหน่วงที่สุดกับบาปเรื่องใด และคุณจะพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเจ้ามากขึ้น เพื่อเอาชนะป้อมปราการของพวกมันได้อย่างไร มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงรักพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง หัวใจของข้าพระองค์ปรารถนาที่จะสะท้อนพระลักษณะที่สมบูรณ์แบบ และวิถีอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอกำลังที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟัง ท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และก็สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้ากลับมายืนต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ในความกังวลและสับสนเมื่อหัวใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ โปรดนำให้ข้าได้ยินเสียงของพระองค์ ท่ามกลางถ้อยคำที่สับสนอย่าให้ใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ เพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรง เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ให้มั่นคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ ทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย